เลี้ยงและขอตะเกียงและเด็กน้อยได้มางวดเออขอบุญบารมีเปิดปังปังงวดสุดท้ายถ้าถูกก็จะมาเลี้ยงดูสองงวดสามงวดนี้จะมาช่วยที่หลักกิโลนี่อีกครั้งหนึ่งแล้วลูกหลานก็จะเปิดสำนักทางบ้านสาธุขอหลวงพ่อ
ไม่เลขทูบ
ขอเงินขอทองขอบุญบารมีขอโชคขอลาภลงมาเด้อละเทพทั้งเก้าช่วยเหลือขอด้วยเถิด
เลขทูบสุดแล้วบอก โอ้โหจริง
สาธุสาธุ
โอ้ ตรงนี้เปิดอีกแล้วเหรอ
ๆเปิดแล้ว
เปิดแล้วครับ
ไหนว่าไม่ให้เปิด
ห้ามมาอยู่
จะได้ดัง จะได้ดัง
ไม่ให้เปิดแล้วหนูจะถูกหรือ ว่าไหนทั้งที่บ้านเราว่าให้ปิด
ทูบมายัง
สามแปดห้า
ฮะเลข
เนี่ยเลขตรงเนี้ยได้มาตั้งแต่วันหวยออกแล้วนะ ที่บ้านงวดที่แล้วทำได้สี่ห้าตัวเดียว
ๆ ตัวไหนครับ ตัวหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้า
เนี่ยตรงเนี้ย ไม่ใช่ว่าเอาเลขใครนะเพราะที่บ้านนั่นจะให้ตองงวดตองงวดอย่างเงี้ย
ครับ
หางเดียวผิดก็ผิดถูกก็ถูกเลย
เจ็ดหนึ่งห้าเอา
ไม่ให้มาก
เจ็ดหนึ่งห้ากับหกเจ็ด
แต่ทุกเที่ยวนั้นมาขอทางนี้ที่ได้กันนะ
ครับ
เจ็ดหนึ่งห้ากับหกเจ็ด
ลอง ลองเพลงดูแต่ไม่รู้ว่าทางบ้านเขาก็ได้กันบ้างวะ
เอาละเลข
ตัวนี้ยังไม่มั่นใจนะ
อืม
เนี่ย
ครับ
แต่ตัวเนี้ยฉันมั่นใจเลย ตัวฉันนี่เนี่ย
เจ็ดหนึ่งห้ามั่นใจ
จ้ะ
ต้องต้องสลับด้วยไหมสลับเจ็ดห้าอะไรอย่างนี้
ก็ท่านบอกว่าฉันจะขอทำสำนัก
ครับ
จะแยกสำนักมาอีก เราจะเปิดสำนักใหม่แกว่ากงๆเลยแกไปบอกเหมือนที่
อืม
อืม
งวดที่เพราะพี่น้องตายก็จะขออย่างเงี้ยแกก็มาให้สามสามอย่างนี้
ครับ ครับ
อืม
เปิดสำนักอยู่บ้าน
สำนักฉันมีอยู่แล้ว
อ๋อ
ได้กินได้อะไรกันขอเลยปิดเขาปิดเขาแต่ทางทางนี้ก็ให้ดีให้ทุกงวด
ครับ
ก็สามแปดห้า
เลขทูบสามแปดห้าเคียน
สามแปดห้าเดี๋ยวรอเลขทูบเนาะ
สามแปดห้า
สามแปดห้า
สามแปดห้าเลขทูบ
สวยนะ
สามแปดห้า
สวย
มันใกล้ๆกับเจ็ดหนึ่งห้าไหมเจ็ดห้าห้าเจ็ดใกล้ๆกัน
เลขทูบสามแปดห้านะครับ เออเดี๋ยวขออนุญาตนะแม่นะขอนิดหนึ่งจ้ะอ่ะสรุปเลขนะครับ FC ทุกคนทุกท่านอ่ะสรุปเลขครับเลข
หลานมาขอใส่เด้อถ้าใส่เด้อนี่เปิดไว้แล้วถ้างวดนี้ถูก
เจ็ดหนึ่งห้านะครับแล้วก็
ขอเป็น บารมีเด้อจะมาเลี้ยง
เลข เลขลาวไม่มั่นใจ
ชุดใหญ่ให้เลยส่งท้ายปิดท้ายเพื่อจะลูกหลานก็จะเปิดสำนักที่บ้าน
หกเจ็ดนะครับอ่ะ เดี๋ยวหกตัวนะครับ เลขหกตัวนะครับ FC ดูเลย
จะขอมาอีกเป็นงวดที่หก
งวดที่หกแล้ว
เจ็ดหนึ่งห้า
หกงวดนี่ถูกตลอดนะ
ฮะ
ถูกตลอด
อ๋อ
สามแปดห้า
งวดนี้คือมั่นใจคือเจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้าจ้ะ
ครับ แต่ว่าเลขทูบนี่ก็คือตัวสำรองเนาะ
ไม่รู้ฉันไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่นเลขทูบ
ไม่เอาเลย
อ๋อครับ
ก็คือแล้วก็พอฉันทำก็ได้ก็ได้อย่างนี้หางหนึ่งหางเดียวผิดถูกก็หางเดียวงวดที่แล้วได้ล่างโอนแกบอกเอาไม่ได้ เป็นเลขน้อย
อืม
แต่แถมสามหนึ่งกันหนึ่งสามสามหนึ่งแถมข้างล่างแถมสี่หกที่มันซื้อมันไม่ถูกงวดที่แล้วไม่ได้เลย ปี ปีนี้ไม่ได้อยู่สองงวด
อ
ที่ฉันืทำ
มปีนี้ไม่ถูกสองงวด
ไม่ถูกอ่าพูดแล้ว
หกงวดซ้อนแล้วนะครับ
ตายายเอ้ยช่วยเหลือเด้ออยากได้รถหกล้อเพราะปีนี้คนงานจะเพิ่มอีกขอหกล้อใหญ่สักคันเด้อช่วยเหลือบุญบารมีแล้วก็สิ่งทางบ้านช่วยกันเด้อได้เปิดเขาแล้วขอหกล้อใหญ่ๆ
รถหกล้อ
สักคันหนึ่งเพราะว่ารถยังไม่พอใช้ที่บ้านมีสามคันก็ยังไม่พอใช้
อืม
ช่วยเหลือด้วยเด้อสาธุตาจันตาตีที่ใจมีแล้วก็เทพที่อยู่เบื้องบนพระเทพเทวางและหลวงพ่อที่อยู่องค์สูงสุดช่วยเหลือด้วยเด้ออยากได้รถหกล้อคันใหญ่ๆมารับคนงานอีกตอนนี้ไม่พอใช้ขอบุญบารมีงวดที่
ต่อไปงวดเจ็ดใช่ไหม
งวด งวดนี้ไม่ได้งวดใกล้ปีใหม่ลูกอยากออกหกล้อ
ครับ
ช่วยเหลือด้วยเด้อตายายขอบุญบารมีรางวัลที่หนึ่ง ถ้าให้ลูกก็เบื้องบนจะไม่ลงมาช่วย ลูกไม่เอารางวัลที่หนึ่งลูกขอสามตัวไปเรื่อยๆและขอ สาบานกับทางเบื้องบนไว้ยังไงเยลูกลูกศิษย์ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างเที่ยวที่แล้วโน่น
ครับ
ทางเบื้องบนจะปิดประตูเลยใช่ไหมลูก
สี่ทุกคนทุกท่านนะครับหลังจากที่ตัวเลขเราได้แล้วเมื่อสักครู่นี้
เขาจะไม่ลงมาช่วยเลย แล้วลูกรับปากกับยังไงขอรางวัลที่หนึ่งหรือขอ
เจ็ดหนึ่งห้านะครับ แล้วก็ ไม่ ไม่มั่นใจเลขหกเจ็ดนะครับ เลขล่าง
ลูกขอยังไง
แม่แมวนะครับ แม่แมวร่าง
ทำ
ร่างทรงอยู่
ทางลูกศิษย์นี่ขอสามตัวและสองตัวล่างไปเรื่อยๆไม่เอารางวัลที่หนึ่งลูกขอสามตัวตรงนี้กินไปเรื่อยๆสามตัวไม่เอาถ้า
โคราชนะครับ สาธุ สาธุสาธุ
ได้สามตัวแล้วหลวงพ่อเบื้องบนจะไม่ลงมา
อ๋อ
ประทับร่างคนทรงเลยจะไม่มาบอกโชคบอกลาภตอนนี้ อยากได้รถหกล้อคันใหญ่ๆเด้อตา
ครับ
สามคันยังไม่พอช่วยเหลือลูกหลานหน่อยเด้อสา
สาธุสาธุ
ธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
นี่ครับท่านผู้ชมครับตัวเลขทูปนะครับ
ขอเด้อตาเอ้ยงานก็จะเพิ่มขึ้นอีกรถก็ไม่
แม่แมวจากนะครับ อ๋อตัวนี้แหละเนาะ
ก็ไม่รู้สิฉัน
เจ็ดหนึ่งห้า
ใจเน้นตรงเนี้ย
ใจโดนตัวนี้เลย
ก็ยังหวยออกพอทำงวดนี้ตอนคืน
ครับ
เลขล่างงวดที่แล้วได้สี่ห้ามันออกสี่หก
อืม
ข้างบนไปบอกว่าเอาไม่ได้เลขน้อยที่สุด ก็ซื้อกันตั้งเจ็ดสามสองเจ็ดสามหนึ่ง
ครับ ครับ
ถ้าเขาบอกให้ซื้อน้อยก็ต้องน้อย
ครับ
ถ้าให้ทุ่มก็ต้องทุ่ม
อืม
มีคนคนแต่ก่อนนี้คนหัวหน้าท่าเรือ เขาบอกให้ซื้อตัวละหมื่นก็
ตัวละ
เต็มที่เลยได้รถตั้งสองคันสามคัน
อ๋อ ครับ
เขามากัน
คือตัวนี้เลยเนาะ เน้นๆเลยเนาะ
ก็นี่ฉันว่าเน้นตรงนี้
ตัว เลย
แต่ตรงนี้ไม่
ครับ
ไม่เน้นนะตรงมันออก
ไม่เน้น
ไม่ค่อยเน้น
ไม่ค่อยเน้น หกเกียรตินี่ไม่ค่อยเน้น
ถ้าเน้นก็จะเน้นแปดห้าเลขล่าง
ถ้าเน้นเน้นแปดห้า
แปดห้า
ครับ อืม
นี่หลวงพ่อแกเขียนให้ใช่ไหม
ครับ
แปดห้าเลขล่างอ๋อ
จะเน้นเน้นนะมากสาม
เน้นให้มาก
เน้นเจ็ดห้า
ๆคือสามตัวนี้
จ้ะแต่จะออกหรือไม่ออกเราก็ไม่รู้อะเนาะ
ครับ ต้องสลับไหมหรือว่าเอาอย่างนี้เลย
เที่ยวนี้แกบอกไม่ต้องสลับ
ไม่ต้องสลับ
กงๆเลย
ครับอืม
ทุกเที่ยวที่ทำไปนี่มันสลับ
ครับ
เขากลับที่ได้กัน
อืม เที่ยวนี้ไม่ต้องสลับ
เขาบอกไม่ต้องสลับ
หรือว่า FC อยากสลับก็สลับเนาะ
จ้ะแล้วแต่กันไว้สักห้าบาทสิบบาท
แล้วแต่ ครับ
แล้วแต่
อืม
เอาแค่นี้ว่าจะไม่ถ่ายเนอะงวดนี้
อืม
อุตส่าห์ไม่เอาชุดมาว่าจะมา
อ๋อครับ
เลี้ยงพอแกอยากกินกล้วย
ครับ
ไปเข้าฟันป่ะครับ
ก็งวดแรกอะห้าสามศูนย์ก็เข้าฝัน
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
เป็นฉันนั่งกันอยู่เห็นฟ้าฝนไม่มีอะไรก็ตายหมด
อืม
นอนอยู่ เพราะในบ้านก็มีหิ้ง
ครับ
ไว้ครูทุกปี
อืม
บ้านคนนี้จะไปต่อหิ้งจะไปทำมัน นี่เขาไปมาแล้ว
อยู่ที่ไหนนะครับ
ถุงเนิน
อยู่สูงเนิน
จ้ะ
อืม
ในบ้านนะถ้าบอกเขาว่าคนที่ถูกหวยบ่อยๆเขารู้
ครับ
ที่ว่าเหมาจับไก่อะ
อืม
เขารู้เลย
อยู่ในตัวอยู่ในตัวอำเภอหรืออยู่ใน
ว่ามี
มีตำหนักไหมครับชื่อตำหนักอะไรครับอยู่
หมู่บ้าน
ไม่ไม่มีชื่อไม่มีอะไร
ไม่มีชื่อ
ไม่มียังไม่มีชื่อนะจ๊ะ
เรียกตาตำหนักเสียนพ่อแก่
หลวงพ่อแก่
เสียนพ่อแก่
เสียนพ่อแก่
เสียนพ่อแก่อ๋อ
จ้ะ
อ๋อ
ตำหนักเสียนพ่อแก่อ๋อ
ก็ตำหนักเนี่ยในรูปถ่ายมันมี
ครับ
นู่นเขาก็ถ่ายมาวันนั้นเขาไปถ่ายที่บ้าน
ครับ เสียนพ่อ
งวดไหนไว้งวดงวดที่ ไม่ถ่ายที่บ้านนั้นงวดไหนงวดหกห้าหกหกเจ็ดเนาะหกเจ็ด
อืม
เสียนพ่อแก่
โอเค เคยไปมาแล้ว
ที่โน่น ไปแล้ว
อ๋อ
ไปถ่ายที่บ้าน
แต่ว่าเลขทูปก็สวยนะผมว่า
เลข
สวย
เลขทูบอะไร
เนาะ
แต่ฉันไม่เคย
เนาะเมื่อกี้นี่
สามแปดห้า
สามแปดห้า
ห้า
สามแปดห้าเลขทูป
สามแปดห้าสวยนะเนี่ย
สวยครับเลขทูปก็สวย
โอ้ฉันเก่ง เก่งเลขร่างแปดห้าพอดีเลยใจฉันนะ
ชอบแปดห้า
ครับ
จะซื้อลอตเตอรี่นะ
อันนี้ก็สามแปดห้าอ๋อ
แต่นี้ ใครเขียนให้
ปูเขียน
ปู่เขียนให้
อ๋อ
ปูลงร่างเขียนให้
ไม่ไม่มั่นใจใช่ไหมไม่รักฉัน
หืม
ไม่รัก
ไม่ไม่ค่อยมั่นใจ
ไม่รักเลย
ไม่รักเลย
รัก
เลขตัวนี้คือไม่รักเลย
จ้ะรักแปดห้า
รักแปดห้าหกเจ็ดไม่รักอ๋อ
รักแปดห้า
รักแปดห้า
รักรักแปดห้ากับเจ็ดหนึ่งห้า
จ้ะแค่นั้นน่ะ
แปดห้าเจ็ดหนึ่งห้าอ๋อ
อ๋อ
ชอบแปดลูกหลาน
รักแค่นี้
ขอ
สาธุสาธุ
บุญบารมีเด้
สาธุสาธุ
อช่วยเหลือลูกหลานหน่อย ปีใหม่นี้อยากได้รถหกล้อช่วงยาวๆให้ตายายไปช่วยอยู่เด้อแล้วก็พร้อมของที่ที่บ้านพร้อมหลวงพ่อที่อยู่เบื้องบนและเทพทั้งเก้าช่วยเหลือลูกหลานเด้อถ้าได้คันนี้ก็จะขอบุญบารมีก็จะขอพักเป็นสี่
สาธุ
มีอะไรฉันก็เบาๆบอกว่าขออย่างเงี้ย
ขอ ขอแล้วมักจะได้
ได้
ขอแบบนี้แล้วมักจะได้
จ้ะจะขออย่างนี้ อยู่ๆแกก็มาบอกนี่พอหวยออก พอตกคืนนอน
ครับ
จะได้อยู่คืนวันโกนตลอด
อืม
สองเที่ยวแต่พออีกเที่ยวหนึ่งแกมาบอกตัวกลับ แต่มันแกมาเขียนในห้าหนึ่งเจ็ด
แกเขียนให้เลยห้าหนึ่งเจ็ดอ๋อ
จ้ะแต่เลขตัวเดียวกัน แต่วันแรกอะได้ตรงนี้เลยเนี่ย ไม่ไม่ต้องกลับแล้ว
ไม่ต้อง
โกงๆ
ครับ
กลับหรอกเอาตรงๆ
นี่แน่
ตรงๆเลยเขียนเลยตรงๆเลยจ้ะ
นี่แหละ
จ้า
เอาเจ็ดหนึ่งห้านี่แหละเนาะ
จ้า
โอ้สาธุสาธุ
สาธุสาธุนะ
เจ็ดหนึ่งห้าเนี่ยตรงๆเลยอะ
ตรงนี่แหละ
โกงๆนี่แหละ
ครับ
ถูกก็ผิดถูกก็ถูกผิดก็ผิดเนาะ
แม่แมวนะครับ
ครับ
จ้ะตัวเดียวนี่แหละ
ทำไงล่ะ เก่งห้าแปดไม่กล้า
อ่าทุกคนทุกท่านนะครับ โอเคครับ นี่เราก็ได้แล้วนะครับลำลากันไปนะครับ
ได้แล้วได้แล้ว ตรงๆนี่แหละ
สาธุสาธุนะครับอาลำลากันไปเด้อ FC นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ติดตามรับชม ด้วยดีเสมอมาธูปสามสามแปดห้าเนาะเลขธูปสามแปดห้านะครับเลขแปดห้านะครับ สวยนะครับ แล้วก็เจ็ดหนึ่งห้าเด้อเขียนมั่นใจเจ็ดหนึ่งห้ามั่นใจนะครับสามตัว สาธุสาธุอะลำลากันไปนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวติดตามในคลิปด้วยนะครับ ช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาคเพจขุมทรัพย์พญานาคอีสานนิวด้วยนะครับ ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องราวดีๆ เรื่องเลขโชคลาภนะครับ ติดตามในช่องได้นะครับไลฟ์สดตลอดนะครับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเลขเด็ดนะครับ สดๆก่อนใคร ได้ก่อนใครนะครับ ทางเพจขุมทรัพย์พญานาคและยูทูบขุมทรัพย์พญานาคและก็ช่องอีสานนิวนะครับ เราสามารถติดตามได้เร็วมากนะครับ รวดเร็วทันใจทันต่อเหตุการณ์ทันต่อเลขนะครับ เราจะได้ทันทีเลยนะครับอะโอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
หัวอยากให้รู้เรื่องงานอีก อยากให้มาทำ
ติดหางอยู่ลงแล้วไง
จับไอ้ด้านกันบังเด้อสองคนน่ะ
จับปิงปองบอก
โอ้
ที่ไหนยังทำให้คนเขารักเขาชอบมาดีแล้ว